พี่เป้คะรอบ
ครับ
ทำหนัง
กับ เออ
เฮ้ยทำเพลงให้กับตา
ทำเพลง
เพลงนี้ค่ะ
ทำเออ
เออชื่อเพลงว่ากลัวครับเออเป็นเป็น โอ เอส ที เพลงแรกของตาโขนนะครับก็จริงๆแล้วเพลงนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเอ่อความกลัวที่จะต้องสูญเสียคนที่เรารักไปสืบเนื่องมาจากเอ่อหนึ่งใน character ของเอ่อตาโขนนี่แหละครับ แต่เราจะอาจจะไม่ได้พูดไปโดยตรงว่าเป็นเป็นคู่ของใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครมากๆ เราจะหวงแหนหรือเราจะเราจะรู้สึกว่าเราเราจะไม่อยากเสียเขาไปไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งในเรื่องนี้มันเกิดมีการสูญเสียมันเกิดมีการสูญหายขึ้นมาจริงๆมันก็เลยทำให้เพลงเพลงนี้เกิดขึ้นมา
เป็นไงคะกับการทำเพลงที่เป็นไวท์อีสานครั้งแรกของพี่เป้
ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ challenge มากๆนะครับก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้นำเอาพิณอีสานมาใส่ในเพลง แล้วก็อีกอย่างหนึงก็นานแล้วครับที่ไม่ได้มีโอกาสทำเพลงเอ่อเอ่อ official soundtrack นะครับก็ต้องขอบคุณตาโขนที่เล็งเห็นถึงเอ่อ เอ่อความเป็นไปได้ของเรา แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีโอกาสได้มาจับคู่เป็น partner กันระหว่าง Spicy Disc กับเอ่อ Star Hunter ด้วยครับ
พอได้รับบีฟว่าจะต้องทำเพลงที่เกี่ยวกับแนวนี้ที่เป็นยังไงโจทย์คะพี่เป้
แนวนี้
จริงๆมันมันมันจะว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะจะว่ายากก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าเรื่องราวที่ที่เอ่อทางทีมงานได้ส่งมาให้ดูเป็น brief เนี่ย มันค่อนข้างจะ touch ใจผมพอสมควรมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยรับ brief ตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ส่ง demo แรกประมาณเที่ยงเลย แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จก็ใช้เวลาประมาณสักแบบหนึ่งอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ทำให้ออกเป็น master ได้ เพราะว่า ด้วยความที่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยค่อนข้างจะแบบเอ่อเอ่อ touch ในจิตใจของเรามากๆนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถเขียนเพลงมาได้ตรงตามที่ brief ทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรมากมายครับสุดท้ายก็ราบรื่นด้วยดี
ส่งไปครั้งแรกผ่านเลยไหมคะ
แก้อยู่มันสองคำเลยครับ
อ่า
น้อยมากน้อยมาก
สองคำ
น้อยใช่ใช่ใช่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากเลยครับ
พอผลงานมันออกมาแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมันตั้งแต่ตอนที่ทำ demo แล้วครับแล้วก็เมื่อตอนนี้พองานมันเสร็จมาแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยกันฟังแล้วกัน แล้วก็เอ่ออยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับเอ่อกลัวนะครับ โอ เอส ที ตาโขนครับ ซึ่งเอ่อวันนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ October เนี่ยเรามีโอกาสได้ปล่อย เอ็ม วี Official เอ็ม วี เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะสามารถสตรีมมิ่งได้ทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ไปลองไปดูหนังด้วยแล้วลองฟังเพลงไปพร้อมกันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรับรองว่าน่าจะอินไปกับเพลงมากยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอน
วางเปิดที่
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ พี่เป้พี่เป้มองตรง insert นิดนึงนะคะ